สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมอยู่ที่กว๊านพะเยานะครับ ตอนนี้ก็มาดูบรรยากาศที่ริมแม่น้ำกว๊านพะเยา วันนี้จะมีฝนมีลมหน่อยนะครับ ฝนก็กำลังจะตกนะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ วันนี้นะครับ ผมมาไหว้ขอพรนะครับ พ่อขุนงำเมืองนะครับ ข้างหลังนู่นจะเป็นภูเขานะ ภูเขาใหญ่มาก นี่ก็จะเป็นชายฝั่งที่อยู่บริเวณกว๊านพะเยานะครับ แล้วก็มีที่นั่งชมวิว แล้วก็ที่กินอาหารนะครับ ระหว่างสองข้างทางนะครับ ริมทาง ตอนนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะลมนะครับ ลมแบบเหมือนฝนจะตกนะครับ วันนี้มีโอกาสเดินทางมาลำปาง แล้วก็แวะมาที่กว๊านพะเยาด้วยนะครับ นี่ครับ ผมอยู่ริมแม่น้ำนะครับ บรรยากาศเหมือนอยู่ทะเลเลย บรรยากาศเหมือนอยู่ริมฝั่งทะเลเลยครับ ข้างบนก็จะเป็นพ่อขุนนะครับ พ่อขุนงำเมืองนะครับ ถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ อากาศดีนะครับผม ตอนเย็นอากาศน่าจะดีนะครับ แล้วก็มีบางครั้งก็จะมีคนมาตกปลากันนะครับ